สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้แม่กุ้งกะมาอัปเดตลูกหมูเนาะหลังคลอดหนึ่งวันเนาะแม่นี่ก็จะเป็นแม่อ่านางทาหมา เบิ่งแหน่นี่ เพิ่นมักมักนั่งท่านี้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือนอนกึ่งนั่ง <laughs> นั่งกึ่งนอนเนาะจักเป็นหยังกับแม่นี่ อ่ะจะบ่บ่บ่คือหมู่ดอกเนาะเพิ่นจะอ่ามักท่านี่ล่ะแต่ว่าถามว่า อ่าเป็นอิหยังบ่จากที่แม่กุ้งผสมแล้วก็เพิ่นเคยได้ลูกมาหลายชุดแล้วก็บ่มีปัญหาหยังเนาะไม่มีปัญหาแต่ว่าชุดนี้ก็ อาจจะได้ลูกน้อยน้อยโตเนาะแปดตัวแต่ว่าเพิ่นก็สมบูรณ์แข็งแรงใหญ่เนาะมื้อนี้แม่กุ้งก็ทำการฉีดวัคซีนธาตุเหล็กให้แล้วเนาะตัวละสองซีซี อ่าหลังคลอดหนึ่งวันแม่กุ้งก็ทำการฉีดเลยเนาะ ส่วนจากคลิปที่มื้อวานนี้เพิ่นก็ คลอดเองเนาะที่แรกแม่กุ้งว่าจะมามา อ่าเฮ็ดคลิปเพิ่นจะคลอดแบบใดเนาะเพิ่นจะคลอดง่ายคลอดยาก จากที่มื้อวานนี้ที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปลงไปก็คือตอนเช้าเนาะเพิ่นคลอดเอง คลอดเองปกติ คลอดง่ายพร้อมเนาะอ่าแม่กุ้งสังเกตเบิ่งตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คืออ่า เพิ่น ตอนเย็นเนาะที่แม่กุ้งมาให้อาหารเพิ่นจะบ่มีอาการเจ็บท้องบ่มีอาการหยังอาจจะเจ็บอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ อ่าเจ็บเต็มที่เนาะ ก็บ่มีอาการกัดคอกบ่มีหยัง แม่กุ้งก็เลยคิดว่าเพิ่นบ่น่าจะคลอดกลางคืน แล้วทีนี้อ่าแม่กุ้งก็เลยบ่ได้เฝ้าเนาะคิดว่าคาดการณ์ว่าจะคลอดกลางวันเนาะกลางวัน แต่ว่าบ่น่าจะคลอดกลางคืน แต่ว่าผิดคาดเนาะเพิ่นคลอดง่ายเกิน เพิ่นคลอดง่ายเกิน สงสัยเพิ่นจะอ่ามีอาการเจ็บท้อง ช่วงประมาณ อ่า ตีหนึ่งตีสองแล้วเพิ่นคลอดเพิ่นก็คลอดเลยเนาะก็เลยเฮ็ดให้ อ่าง่าย คอกนี้ก็ง่ายสำหรับ แม่กุ้งก็บ่ได้เฝ้าเนาะคลอดออกมาเพิ่นก็ให้ลูกกินนมปกติอ่าลูกก็สมบูรณ์แข็งแรงโดยที่เราบ่ได้เฮ็ดหยัง มาตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งเราก็มี อ่าแค่มาตัดแข้วตัดหางให้เพิ่นเนาะสะดือก็คือเพิ่นอ่าแห้ง เพิ่นกินนมแม่ได้เพิ่นแห้งแล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังกับส่วนนั้นเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดต ลูกหมูให้ให้เบิ่งเนาะอ่าลืมลืมบอก ก็แปดตัวเนาะก็คืออ่าตัวผู้สี่ตัวเมียสี่เนาะ อย่างละครึ่ง อ่ะสำหรับชุดนี้ก็ อ่ามีลูกค้าจองไว้แล้วแต่ว่า คุยกัน ก็คือลูกค้าอยากได้สิบตัวเนาะประมาณสิบตัวบวก อ่ะอย่างต่ำก็คือบ่ให้ต่ำกว่าสิบตัวอ่าแม่กุ้งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวท่าเบิ่งอีก ชุดที่จะคลอดวันที่สิบเนาะก็คือแม่ อ่าแม่ลูกครึ่งอ่าแฮมเชียร์เนาะสองสายแฮมเชียร์ จั่งค่อยเบิ่งว่าเพิ่นจะได้จักตัวถ้าเกิดแม่นั่น เพิ่นได้ลูกสิบตัว หรือสิบเอ็ดสิบสองอาจจะเอาแม่นั้นให้ให้ลูกค้าเลยเนาะ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นได้น้อยเราก็จั่งค่อยมารวมกันเป็นคอกเดียว อ่ะจั่งใดก็ จั่งค่อยเบิ่งว่าวันที่สิบหรือเพิ่นจะมาก่อนหรือมาหลังจั่งใดเนาะเพราะว่ากำหนดคลอดเพิ่นน่ะวันที่สิบ จั่งค่อยมาเบิ่งพร้อมกันว่าเพิ่นจะได้จักตัวอันนี้ก็คือ อ่า ยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดเนาะว่าเพิ่นจะได้จักตัวเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะเราก็กำหนดบ่ได้ อ่าผู้ใดที่สนใจอยากได้ลูกหมูก็ทักเข้ามาสอบถามแม่กุ้งได้เนาะเบอร์โทรเบอร์โทรนี้เนาะแม่กุ้งจะแปะไว้ให้แล้วก็เฟซ เฟซเดียวกันกับชื่อชื่อช่องเนาะนิภาพร จันทเกตุ ส่วนตอนนี้ก็คือลูกหมูยังอยู่ที่ราคาเดิมก็คือ ตัวละ หนึ่งพัน บาทเนาะหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนก็คือกินนมแม่ละหนึ่งเดือน แล้วก็อนุบาลให้อีกเจ็ดถึงแปดวันเนาะ สมบูรณ์แข็งแรงถึงจะปล่อยออกไปเนาะหรือถ้าเกิดในคอกหนึ่งเพิ่นมีตัวเล็กหนึ่งถึงสองตัวก็จะ คุยกันเนาะจะบอกนะบอกเหตุผลว่าในคอกนี้เพิ่นจะมีตัวตัวน้อยอยู่ตัวหนึ่งถึงสองตัวแต่เกณฑ์มาตรฐานแม่กุ้งก็คือ จะไม่ให้ลูกหมูต่ำกว่าหกกิโลเนาะแต่ว่าถ้ามีก็อาจจะมีหนึ่งถึงสองตัวล่ะก็ก็ในคอกหนึ่งเนาะ สำหรับคนเลี้ยงหมูเราก็รู้จักว่าในคอกหนึ่งในแม่หนึ่งมันก็ต้องมีเนาะตัวหนึ่งสองสองตัวก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะสำหรับอ่า ลูกหมูแต่ละชุดนะ ถ้าจะให้เสมอกันหมดก็ต้องเป็นอีกราคาหนึ่งอันนี้คือ อ่าตัวละพันนี่ก็คือราคารวมเนาะ ราคารวมในคอกบ่แม่นราคาเลือกถ้าเกิดราคาเลือกตัวคัดแบบว่า อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือราคาเหมารวม เด้อ <laughs> ไม่ให้ต่ำกว่าหกกิโลแต่ส่วนมากอ่าแต่ส่วนมากในฟาร์มแม่กุ้งจะ เจ็ดกิโลขึ้นเนาะอ่าเจ็ดกิโลขึ้นแปดเก้าอ่ะเฮาอนุบาลให้นี่ก็คือเต็มที่แล้วเนาะ อ่ามีแปดมีเก้าอ่าอย่างอ่าชุดที่แล้วก็คือจั่งแม่กุ้งเว้าก็สิบอ่าสิบบวกไปเนาะ เฮาก็บ่ได้คิดหยังเพราะว่า อ่าอยู่ในช่วงอนุบาลอยู่ในช่วงที่คุยกันเนาะถ้าเกิดน้ำหนักเพิ่นสิบตัวบวกไปแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าขอเพิ่มให้เด้ออันนี้ไม่ก็คืออยู่ใน อ่าราคาที่คุยกันคือเก่าเพราะว่า ช่วงที่เฮาอนุบาลให้เนาะบ่แม่นว่า อ่าราคาอ่าหนักหมูหมูตัวใหญ่น้ำหนักหลายเฮาจะบวกอันนี้ไม่ใช่เนาะ ก็คือในช่วงอนุบาล เกิดว่าแม่นั่นอ่าสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง ลูกเพิ่นก็ ใหญ่เนาะลูกเพิ่นก็ใหญ่ถึงเวลานัดรับหรือจัดส่งอาจจะมี น้ำหนักสิบบวกอ่าโดย บางแม่ <laughs> บางแม่ แต่ว่ามาตรฐานแม่กุ้งก็อยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับการเฮาอ่าจัดส่งลูกหมูอ่ะมื้อนี้ก็ เหมือนเก่าเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมู คอยกดติดตามแม่กุ้งไว้เนาะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องหมูหมูอ่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะในช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า